พี่เดยาคะส่งกาแฟเป็นตอนอายุจักขวบจำได้ปะ
โอ้ยสวัสดีชงกาแฟกับบรรจุงานรับราชการแล้วค่ะ 24แล้วค่ะ
โอ้โห 24 ปี
แมน
พาไปเบิงน้องคนนี้ค่ะ อายุแค่ 6 ขวบแต่ว่าส่งกาแฟได้แล้วค่ะ สำหรับเด็กหญิงวัย 6 ขวบนะคะ ที่สามารถชงกาแฟและก็แต่งหน้ากาแฟนะคะ เป็นรูปใบไม้และรูปหัวใจได้ หลังจากที่แม่สอนเฮ็ดแค่บ่กี่ครั้งค่ะไปเบิงค่ะ นี่คือคลิปนะคะที่นางสาวพัชรินทร์พัชรวัฒนาสกุลอายุ 38 ปีค่ะ เพิ่นให้ลูกสาวอายุแค่ 6 ขวบค่ะ ลองแต่งฟองนมกาแฟเป็นรูปหัวใจในน้ำเปล่าเฮ็ดจนเป็นรูปหัวใจได้เนี่ยพี่เดยาเบิ้งค่ะ
ค่ะ โอ้โห
โอ้โห
น้องเฮ็ดแบบชิวๆเลยเด้ค่ะ
โอ้เก่งอ่ะ
โอ
<laughs> เก่งยี่หลีค่ะเฮ็ดแป๊บเดียวนะคะ
้
น้องริสต้าค่ะซื้อเหล้านะคะลองเฮ็ดเบิงกับเมนูลาเต้อาร์ตทำได้ทั้งรูปหัวใจและก็รูปใบไม้ค่ะ จนทั้งครอบครัวนี่ทึ่งกับความสามารถของน้องริสต้าโอ้หน้าตาก็น่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวบ่เชื่อค่ะตอนแรก ก็เลยเดินทางไปที่ร้าน
ค่ะ
Just Follow the Ghost the Original นะคะตั้งอยู่เลขที่ 251/1 หมู่ 11 ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองขอนแก่นเฮานี่แหละค่ะ ไปพบกับเด็กหญิงริสต้าพัชรวัฒนาสกุลหรือว่าน้องริสต้านะคะกำลังทำลาเต้อาร์ตเป็นรูปใบไม้และรูปหัวใจโชว์ผู้สื่อข่าวเลยค่ะ
โอ้โห แป๊บเดียวออกมายังสวยงามเลยค่ะ
โอ้เก่งมาก ค่ะ
ด้านนางสาวพัชรินทร์พัชรวัฒนาสกุลก็เล่าค่ะว่า เมื่อประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ทดลองให้น้องริสตาค่ะได้ซ้อมเทเป็นรูปหัวใจเพื่อให้จำเทคนิคการเทขึ้นลายเวลาก็ผ่านไปประมาณ15นาทีน้องริสตาก็สามารถเทได้ต่อมาก็ให้ลองเทกับกาแฟจริงน้องริสตาก็สามารถเทลายได้ที่ผ่านมาค่ะน้องลิสตาคนสวยที่กำลังเทนี่อยู่ค่ะก็มีความต้องการที่สิเฮ็ดแต่ตนเองก็บ่ได้คาดหวังอีหยังเนื่องจากว่าลูก น้องลิสตาเนี่ยค่ะอายุเพียง6ขวบแต่ภายใน1มื้อค่ะน้องลิสตาเนี่ยก็สามารถเรียนรู้ได้เร็วและก็เฮ็ดออกมาได้ดีเกินคาด จากนั้นค่ะก็ได้สอนเทลายใบไม้ก็สามารถเทได้ต่อมาก็สอนเทรูปหัวใจ ขณะนี้น้องลิสตาก็สามารถทำลายหัวใจและก็ลายดอกไม้ได้อย่างคล่องแคล่วจนสามารถเสิร์ฟให้ลูกค้าได้และก็ต่อไปก็สิมีการสอนให้น้องริสตาเนี่ยค่ะทำลายดอกทิวลิป สำหรับคุณผู้ชมค่ะที่สนใจอยากไปชิมและก็อยากไปเชียร์ไปชิมฝีมือการชงกาแฟของน้องลิสตาเนาะค่ะก็ ในเมนูลาเต้อาร์ตก็สามารถไปได้ค่ะที่ร้าน Just Follow the Ghost The Original เนาะค่ะซึ่งตั้งอยู่ริมสระน้ำหมู่บ้านสันติสุข ก่อนถึงค่ายกรมทหารราบที่ 8 ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นค่ะโดยร้านก็เปิดบริการตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าค่ะไปจนถึง 5 โมงแลงหยุดทุกวันพุธค่ะก็สามารถโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 096-242-1729 ค่ะผู้ใดอยากไป เชียร์อยากไปชิมฝีมือการชงกาแฟน้องลิสตาค่ะก็ไปได้เลยค่ะร้าน Just Follow the Ghost The Original นะคะอยู่ทางค่ายกรมทหารราบที่ 8 ค่ะ
ค่ะไปได้นะคะไปพิสูจน์ไปเบิ่งว่าสิเฮ็ดสวยงามขนาดใดนะคะอายุแค่ 6 ขวบเท่านั้นเองค่ะ
แม่น แม่น ค่ะ